นี่คือสิ่งที่จะแกล้งเอเลียสเราจะซ่อนไว้ในกางเกงในของเอเลียสแล้วมันคืออะไรล่ะ มันคือสิ่งที่จะกระแทกร่องตูดของเอเลียสเพียงแค่คุณกดมันด้วยเจ้ารีโมทตัวนี้ มันจะทำงานตามคำสั่งของคุณอย่างแน่นอน ขั้นตอนแรกกดไลค์ขั้นตอนที่2กดแชร์และถ้ากดแล้ว ไปดูว่าเอเลียสจะเป็นยังไงกัน ขอโทษน้องชาย โอ้ในไงเอเลียสพระเจ้าช่วยก็โทษไหมคืออย่างนี้นะคุณป้า เราจะแกล้งเอเลียสด้วยกางเกงในที่มีแรงกระแทกเข้าไปกระแทกร่องดากมัน
ไหนเอามาดูหน่อย
งั้นเอาไปดูเลยระวังด้วยนะครับ ผมเตือนแล้วคุณป้า ผมบอกแล้วไงคุณป้าให้ระวังหน่อย เราจะเปลี่ยนกางเกงในเอเลียสแล้วไปตัดต่อเซ็นเซอร์เอาดีไหมว่ายังไงล่ะ
จะว่าหำเอเลียสมันเล็ก ไม่เหมาะสมที่จะเข้าไปตัดต่อเลยฉันเคยเห็นแล้วหำมันเหมือนกระปอมเพิ่งเกิดใหม่
ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ใช่
โอเคเลย
เอออัปจะ
ไอ้ตื่นแล้วแหละบอกคำน้อย
ถ้าตื่นแล้วจะทำไมล่ะครับ
ไปซื้อเนื้อแมวให้ป้าหน่อย
ตื่นขึ้นมาก็จะใช้อะไรหรือไงเนี่ย
ก็ป้าหิวนี่นะ
วันนี้ผมจะไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่
งั้นตะบกหุงก็ได้
แมวย่างหน้าปากซอยก็มีไปซื้อสิถ้างั้นเดี๋ยวผมจะซื้อมาให้ก็ได้แต่ว่าป้าต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สเองผมจะไปเปลี่ยนให้
นั่นไงเอเลียสนั่งกินข้าวอยู่นั่น
ตำบักหุ่งร้านนี้มันอร่อยจริงๆเว้ย
โอเค เราจะจัดการเขา1 2 3
เฮ้ยอะไรต่อยกูวะเออ
เฮ้ยบักคำนั่นเป็นอะไรเนี่ย
กระบอมกัดดากหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยบักคำเป็นอะไร
ระวังไว้พวกหนังเหี่ยวไว้อย่าให้รู้นะ
เฮ้ยบักคำนายเป็นอะไรเฮ้ยบักคำมันเป็นอะไรของไม่รู้
คิสเตรียมกดเลย
ไอ้
นั่นมันเป็นอีกแล้วนะ
ผมไม่อยู่แม่งแล้วสัตว์
เอาเอเลียสว่าไง
พวกมึงมาทำอะไรเนี่ย
จะมากินขาแมวย่างนะประมาณนั้นแหละ
เอามาสวมบนรถนี่นะ
คือแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยนะเอเลียส
ใช่แล้วเอเลียสใช่แล้วแล้วนายเอเลียสมาทำไม
กูรู้สึกว่าพอหนุ่มหนังย่นพวกนั้น
ไงต่อ
อยากมีปัญหากับป๋าเลียสนะสิ
เอเลียสมันขึ้นมาทำไมเนี่ยออกไป
มึงจะมาไล่กูทำไมเนี่ย
กูมีธุระต้องไปทำเอเลียส
กูไปด้วย
ไม่ได้เอเลียสยังไงก็ไม่ได้หรอก
ทำไมจะไม่ได้
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ไง
มึงฟังวันนี้กูจะอัดด่ากระเทยกับเพื่อนเข้าใจไหมปาร์ตี้ด่ากระเทย
เอาล่ะตอนนี้เอเลียสได้ขึ้นรถไปกับเพื่อนแล้วเราจะตามไปเพื่อกดรีโมทเอาล่ะกดเลยกดเลย
โอ๊ยรีโมทหล่น
กด
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเพื่อนนายขับดีๆหน่อยสิวะ
ตายเอเลียส
โอ้ยเฮ้ยเอเลียสเอเลียสมึงขับยังไงของมึงเนี่ย
นี่มึงตามมาต่อยกูถึงที่นี่หรือยังไงเนี่ย โอ๊ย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 เฮีย
เฮ้ยเพื่อนกูจะไม่ไหวนั่นเลยเว้ย
กูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอเคกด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 
ใครมันต่อยกูเอาไว้
เฮ้ยเพื่อนอะไรของมึงเนี่ยมันหลายรอบแล้วนะเว้ย
แม่งเอ้ย
เฮ้ยจอดเดี๋ยวนี้เลย
กูไม่ได้เป็นอะไรเข้าใจไหม
ถ้ากูตายก่อนอัตรากระเทยมันจะทำยังไงเนี่ยมึงเดินกลับบ้านไปเลยนะ
เอ้ยมึงจะพูดอย่างนั้นนะสิ
ไปเลยอีดอก
นี่มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
กูจะอัตรากระเทยคนเดียวขับรถกากๆแบบนี้มึงซื้อไปขับขี่หรือไง
ไม่ได้ซื้อกูขโมยเอาเถอะนะ
ไม่เว้ยโชคดีเพื่อน
เอาไปจะเดี๋ยวก่อนมึงเจอกูจะไปติดที่ว่าเจ็บเล็บขบกูจะเตะให้พังไปเลย
โอ้พระเจ้าช่วยกระทอดนั่นตัวอะไรนะ เอเลียสทำไมไม่ไปปาร์ตี้ล่ะนายนั่งอะไรตรงนี้
ไม่ต้องพูดว่ากูเป็นดากดำตอนนี้เราต้องเปลี่ยนแผนการนิดหน่อยต้องไปติดต่อกับเจ้าของงานปาร์ตี้
เพื่อ
จะขอเขาเข้างานด้วยสิทธิ์ของปาเลียสแต่ตอนนี้ต้องไปที่ห้างก่อน
เอาล่ะตอนนี้โอกาสเหมาะเลย3 2 1
เฮ้ยบักคำมึงเป็นอะไร
ปาร์ตี้กระเทยปาร์ตี้กระเทยแล้วฉันไหนนะ
มันจะสำเร็จเลยเอเลียส
เชื่อใจปาเลียส รีบไปคุยกับเจ้าของงานนั่นแล้ว
เฮ้ยสวัสดีครับมีอะไรให้รับใช้หรือครับ
เดี๋ยวเชือกรองเท้ากูหลุด
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละกดเลยกดเลย
อ๋อ
เป็นอะไรคุณเอเลียสอยู่ดีๆคุณก็เป็นแบบนั้นไป
นี่มึงอีดอกเค
โอ้ยจะทำหนูฮะ
มึงจำไม่ได้ไอ้เคหัวโล้นกูเกลียดมึง
ไปไปไปรีบขึ้นรถ
เฮ้ยพวกแวนรอกูด้วย
วิ่งเอเลียสวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เป็นกูบ้าพอแล้วมั้ง
เกิดอะไรขึ้นเอเลียส
กูโดนมันอัดตูดมาทีนึง